น้องปีโป้ทำภารกิจให้พี่เสร็จแล้วโอ้โหตัวตึงกดให้ไม่หยุดเลย ตัวตึง <laughs> จัดหนักจัดเต็ม มารัวๆครับเงินตอนนี้ 52 ดอกแล้วขอบคุณครับ รัวๆรัวๆ คนขอบคุณครับโอ้โหกดแข่งกันแล้วตอนนี้ แข่งกันแล้วขอบคุณครับ8 ดอกตัวตึง52 ดอกขอบคุณครับ น้องปีโป้จัดลำโพงให้ หมาซี เฮ้ยได้แล้ว เรียบร้อยมาเด้มาเด้มาดีมาดี ดูดู ดู ดู โอ้ยน้องปีโป้จัดแล้ว5 ลำโพง ขอบพระคุณครับ ปีโป้จัดมาอีกแล้วขอบคุณครับน้องปีโป้ เรียบร้อยลุย ตัวตึงขอบคุณครับ1 ดอกมาแล้ว ได้กระจกกันหมดแล้วนะไม้9 ดอกขอบคุณครับแม่ มาอีก2 ดอก13 12 ดอกแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ มาอีก2 ดอกขอบคุณครับ มาอีก1 ดอกขอบคุณครับ <laughs> คนส่งกุหลาบมาอีกหนึ่งดอกขอบคุณครับ คนอีก3ดอกขอบคุณครับ น่ารักว่ะ น้องๆในนี้คนอีกหนึ่งดอกขอบคุณครับ อีกครับ ตัวตึงอีก5ดอกขอบคุณครับ เล่นด้วยได้ไหมครับตัวตึงอีก5ดอกขอบคุณครับ เอากับเขา อุ้ย ใครอะคนส่งหัวใจมาขอบคุณครับ3อัน คนขอบคุณครับ คนอีก2ดอกขอบคุณครับ มาอีก5ดอกขอบคุณครับคนตึง มาดิ มาดิมาดิมาดิ ตัวตึงอีก5ดอกขอบคุณครับโอ้ โหคนส่งอีก5ดอกขอบคุณครับ มาดิ เอาโหตัวตึงอีก5ดอกขอบคุณครับโอ้โหวันนี้ จัดหนักจัดเต็ม พี่ไก่จะทำฟูพรุ่งนี้นะ โอ้ยโป้ส่งให้อีก1ลำโพงขอบคุณครับภารกิจสำเร็จแล้ว3ภารกิจ มูลพี่ขอเก็บไว้ทำพรุ่งนี้นะจ๊ะ คนอ๋อมันเพิ่งแจ้งเตือนใช่ไหม ขอบคุณครับ มันเพิ่งแจ้งเตือน